สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมาพาพวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับการคิดเชิงนามธรรม แต่ก่อนจะไปเรียนคุณครูอยากให้พวกเราเตรียมกระดาษปากกาดินสอ แล้วเรามาวาดรูปกันก่อนครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลงมือวาดกันได้เลยนะครับ ภาพที่ครูต้องการนะครับก็คือเป็นภาพที่มีภูเขา นะครับ แล้วก็บนท้องฟ้าก็มีก้อนเมฆลอยไปมานะครับ มีนกบินอยู่บนท้องฟ้า มีดวงอาทิตย์ส่องแสงนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นภาพทุ่งนานะครับ มีลำธาร มีต้นไม้ อ่าแล้วล่ะ เราเริ่มลงมือวาดกันได้เลยครับ ภาพที่นักเรียนวาดออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ไหนลองยกโชว์เพื่อนๆดูหน่อยครับ ภาพที่วาดออกมาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าครับ ถึงแม้ว่า รายละเอียดของภาพนะครับจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่เราก็ยังสามารถระบุได้ว่าวัตถุในภาพนั้นคือภาพอะไร เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนจะพบแบบจำลองที่ใช้แทนการทำงานของอุปกรณ์การทดลองต่างๆ เช่น แบบจำลองของวงจรไฟฟ้า ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นหลอดไฟแบตเตอรี่ตัวต้านทานนะครับ แบบจำลองนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจหรืออธิบายระบบการทำงานของอุปกรณ์ได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือการทำงานของระบบโซ่จักรยาน นักเรียนสามารถสร้างเป็นแบบจำลองการทำงานของชุดเฟืองสองตัว ที่เคลื่อนที่ด้วยแรงดึงจากโซ่ โดยแบบจำลองนี้จะลดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไป และสื่อให้เห็นเฉพาะจุดที่สำคัญ กระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดในโจทย์ปัญหาหรืองานที่กำลังพิจารณา เพื่อให้ได้องค์ประกอบที่จำเป็นเพียงพอและกระชับที่สุดภายใต้สถานการณ์ที่สนใจ เรียกว่าการคิดเชิงนามธรรม ในชีวิตประจำวันของเรา การคิดเชิงนามธรรมจะช่วยให้การแก้ปัญหาต่างๆสามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้น การวาดแผนที่ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่นำการคิดเชิงนามธรรมมาใช้ จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าวัตถุต่างๆในภาพมีจำนวนมาก ทำให้ยากต่อการค้นหาสถานที่ เมื่อลดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว จะได้แผนที่ที่แสดงสถานที่ต่างๆอย่างชัดเจน ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนำกระดาษมาแผ่นหนึ่งครับ แล้วลองวาดแผนที่เส้นทางจากโรงเรียนไปยังบ้านของนักเรียนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลงมือวาดได้เลยครับ เมื่อนักเรียนวาดแผนที่เสร็จแล้ว เรามาทดลองเดินทางตามแผนที่กันครับ
Wow.
ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับ การนำการคิดเชิงนามธรรม ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เช่น การสร้างแบบจำลองของเกมที่นักเรียนเคยเล่น หรือแบบจำลองของการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวนะครับในวันหยุด เสร็จแล้วก็มานำเสนอและก็อภิปรายให้เพื่อนในกลุ่มฟังนะครับ หลังจากนั้นก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะครับว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเราไม่ได้เอาการคิดเชิงนามธรรมไปใช้จะให้ผลลัพธ์ที่เหมือนหรือต่างกันอย่างไร หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคิดเชิงนามธรรมแล้วนะครับ จะทำให้นักเรียนสามารถจัดการกับแนวคิดหรือปัญหาที่มีความซับซ้อนได้ โดยการลดทอนสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป แล้วก็คงไว้เฉพาะสาระสำคัญของแนวคิดหรือปัญหานั้นๆนะครับ สุดท้ายฝากไว้ว่า ตัดอะไรก็ตัดได้ แต่อย่าตัดใจจากวิทยาการคำนวณ สวัสดีครับ